รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะนักศึกษาที่รักทุกคนวันนี้ก็พบกับครูติ๊กกศน.อำเภอลี้อีกเช่นเคยนะคะวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาระรายวิชาภาษาไทยตอนที่ ห้า ค่ะ ครูติ๊กก็ได้เตรียมความรู้ดีๆสาระดีๆมาฝากทุกคนวันนี้นักเรียนรู้ไหมคะว่าเราจะเรียนกันเรื่องอะไรวันนี้ เราจะเรียนกันเรื่องการอ่านบทร้อยแก้วและการอ่านบทร้อยกรองกันค่ะเมื่อเราเรียนในสาระในวันนี้จบแล้วครูคาดหวังว่านักเรียนจะเกิดการเรียนรู้ อยู่สองประการค่ะ หนึ่ง นักเรียนสามารถอ่านบทร้อยแก้วได้ถูกต้องชัดเจนและสามารถจับใจความสำคัญได้และสอง นักเรียนสามารถอ่านบทร้อยกรองที่ใช้ถ้อยคำง่ายๆได้ค่ะ ครั้งที่แล้วเราก็ทราบกันมาแล้วนะคะว่าหลักการอ่านหนังสือที่ดี ความสำคัญของการอ่านประโยชน์ของการอ่าน และนำไปสู่บันไดห้าขั้นของการสร้างเสริมนิสัยรักการอ่านที่ดีนั้นมีอะไรบ้าง การอ่านร้อยแก้วนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าร้อยแก้วคืออะไรร้อยแก้วก็เป็นข้อความธรรมดานะคะซึ่งจะหมายถึงข้อความที่เขียนขึ้นโดยไม่คำนึงถึงการสัมผัสนะคะเราจะพบร้อยแก้วจากไหนบ้างนะคะนักเรียนทราบไหม ตอบคุณครูหน่อยค่ะ ไม่ทราบเลยใช่ไหมคะคุณครูจะบอกให้นะคะเรามักจะพบบทร้อยแก้วตรงข้อความธรรมดาทั่วไปมีจากบทความจากหนังสือตำราเรียนจากข่าวจากเรื่องสั้นหรือนวนิยายอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วหลักการอ่านบทร้อยแก้วจะอ่านกันยังไงส่วนมากก็จะเป็นการอ่านแบบสองแบบคือการอ่านออกเสียงแล้วก็การอ่านในใจทีนี้เรามาดูหลักการการอ่านบทร้อยแก้วกันนะคะข้อที่หนึ่ง อ่านออกเสียงให้ถูกต้องตามอักขระวิธีชั่วโมงที่แล้วจำได้ไหมคะว่าครูติ๊กอธิบายยังไงให้ออกเสียงอย่างถูกต้องตามอักขระวิธีก็คือออกเสียงตัวรอเรือลอลิงคำควบกล้ำแล้วก็แบ่งวรรคตอนให้ถูกต้องเพราะมันจะสามารถทำให้เสียงเราไพเราะน่าฟังแล้วก็สื่อสารได้ตรงตามที่ผู้เขียนต้องการสื่อสารให้เรานะคะ ลงมาสู่ข้อที่สองก็คือเมื่อกี้นะคะคือการแบ่งวรรคตอนจังหวะให้ถูกต้องนั่นเองครูติ๊กขอยกตัวอย่าง เพิ่มเติมเพราะว่า อันถ้าเราแบ่งวรรคตอนไม่ถูกต้อง การสื่อสารของเราก็ผิดไปอย่างเช่นยานี้กินแล้วแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนนักเรียนอยากกินไหมคะฟังแล้วอยากกินไหม อยากกินไหมคะกินแล้วแข็งนะแรงก็ไม่มีนะคะ โรคภัยไข้เจ็บก็เบียดเบียน จริงๆแล้วเขาจะต้องแบ่งวรรคตอนใหม่นะคะ ถ้ามาโฆษณาอย่างนี้ไม่มีใครซื้อนะคะต้องโฆษณาแบบนี้นะคะยานี้กินแล้วแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนต้องเป็นอย่างนี้ค่ะได้ขายดีแน่เลยนะคะ หลักการข้อที่สามนะคะ อ่านอย่างเข้าใจเนื้อหาก็คือจะต้องทำน้ำเสียงให้เหมาะสมกับเรื่องที่เราอ่านเรื่องที่มีความสุขก็ต้องอ่านแบบน้ำเสียงที่สดชื่นร่าเริงแจ่มใสเรื่องที่เศร้าๆเราก็ต้องทำน้ำเสียงให้เศร้าตามไปด้วยนะคะ และข้อที่สี่ค่ะ อ่านให้เสียงดังฟังชัดนะคะเพราะว่าผู้ฟังก็จะสามารถฟังสารที่เราอ่านได้อย่างรู้เรื่องไม่เบื่อหน่ายกับเสียงอู้อี้อู้อี้ของเรานะคะ ประเด็นต่อไป เป็นเรื่องของ การอ่านจับใจความสำคัญ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการอ่านในใจนะคะ ซึ่งอ่านแล้วเพราะว่าการอ่านในใจเนี่ยจะทำได้รวดเร็วมากกว่าการอ่านออกเสียงเนื่องจากเราจะไม่กังวลว่าเราจะต้องอ่านให้ชัดเจนขอให้เราสามารถจับใจความสำคัญได้นะคะซึ่งจะต้องจับใจความให้ได้ว่าเรื่องที่อ่านเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอะไรใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่และเกิดผลอย่างไรนะคะ วิธีการอ่านจับใจความสำคัญ ก็จะมี อยู่ด้วยสามวิธี ถ้านักเรียนฝึกตามที่ครูติ๊กจะพาฝึกวันนี้รับรองนะคะนักเรียนจะเป็นผู้ที่สามารถอ่านจับใจความสำคัญได้เก่งเลยทีเดียวนะคะอันที่หนึ่งนะคะพิจารณาทีละย่อหน้าค่ะเพราะแต่ละย่อหน้านั้นจะมีใจความสำคัญ อยู่นะคะอาจจะอยู่ ต้นย่อหน้าอาจจะอยู่กลางย่อหน้าหรืออาจจะอยู่ท้ายย่อหน้าหรือบางครั้งไม่มีคำสำคัญเลยจะต้องสรุปใจความสำคัญเอาเองโดยใช้ภาษาตัวเองนะคะ แล้วมาสู่ประเด็นข้อที่สองวิธีสองเมื่อเจอใจความสำคัญแต่ละย่อหน้าเสร็จเราก็จะอ่านส่วนที่มันเป็นขยายเป็นคำอธิบายต่างๆเราก็จะทำการตัดรายละเอียดพวกนั้นออกนะคะส่วนขยายคำอธิบายก็ได้แก่อะไรบ้างนะคะก็อาจจะเป็นตัวอย่างสำนวนโวหารอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบ ตัวเลขสถิติหรือแม้กระทั่งเป็นคำถามคำพูดของผู้เขียนซึ่งจะเป็นส่วนขยายพวกนี้เราตัดออกหมดเลยค่ะแล้วสู่ข้อที่สามนะคะ เราก็เอาใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้ามาเรียบเรียงใหม่โดยใช้ภาษาของเราเอง ซึ่งจริงๆแล้วเนื้อหาอาจจะมีหนึ่งย่อหน้าประมาณสิบบรรทัดเนี่ยใจความสำคัญที่เราจะสรุปได้อาจจะได้แค่สามบรรทัดนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ รถม้า นับเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของเมืองลำปางมีครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด โดยอพยพมาจากพระนครหลวงหลังจากที่มีรถ ที่เกิดมีรถยนต์วิ่งกันขวักไขว่ การใช้รถม้าในปัจจุบันของนครลำปางส่วนใหญ่ใช้เป็นพาหนะ นำนักท่องเที่ยวชมรอบเมืองกับรถกับรถรับจ้างและผู้ขับขี่เองก็ต้องมีใบอนุญาตขับขี่ด้วยส่วนม้าต้องใช้วัสดุสีดำเป็นที่กำบังตาทั้งสองข้างเพื่อไม่ให้ม้าเห็นสิ่ง มองเห็นสิ่งรอบตัว ให้มองเห็นเพียงท้องถนนเท่านั้น นักเรียนทราบไหมคะว่าใจความสำคัญของย่อหน้านี้มีที่ไหนโอ้โห เห็นหรือยังคะเจอหรือยังคะ นั่นเองค่ะ รถม้านับเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของเมืองลำปางตรงนี้เป็นใจความสำคัญนะคะ แล้วก็มีการอธิบายต่อว่ารถม้าเนี่ยมีเมื่อไหร่นี่คือส่วนขยายมีครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยห้าสิบแปด แล้วก็อธิบายต่อว่าโดยรถม้าเนี่ยมีการอพยพมาจากพระนครหลวง หลังจากที่มีรถยนต์วิ่งกันขวักไขว่แล้วการใช้รถม้าในปัจจุบันของนครลำปางส่วนใหญ่ก็เป็นพาหนะนำนักท่องเที่ยวชมเมือง พวกนี้เป็นส่วนขยายหมดเลยค่ะ ส่วนขยายทั้งหมดซึ่งเราก็จะตัดออกเหลือแค่ใจความสำคัญแค่นี้เท่านั้น จะเห็นว่าได้ว่า ใจความสำคัญของย่อหน้านี้มีส่วนต้นของย่อหน้านะคะ ก็มีแค่รถม้า รถม้านั่งเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของเมืองลำปาง เราอาจจะไม่ลอกนะคะ อาจจะใช้เป็นข้อความของตัวเองก็ได้นะคะ แต่ห้ามเพี้ยนจากตรงนี้ โอเคค่ะ ตัวอย่างที่สอง ความเครียดทำให้เพิ่มฮอร์โมนอะดรีนาลีนในเลือดทำให้หัวใจเต้นเร็ว หลอดเลือดบีบตัว กล้ามเนื้อเขม็งตึง ระบบย่อยอาหารผิดปกติ เกิดอาการปวดหัว ปวดท้อง ใจสั่น แข้งขาอ่อนแรง ความเครียดจึงเป็นตัวการให้แก่เร็วนะคะ ตรงไหนเอ่ย อย่าเพิ่งหลับนะคะ ฟังครูติ๊กก่อน ตรงไหนเอ่ย คือใจความสำคัญ ตรงไหนคะนักเรียน ดังๆค่ะ อ๋อ ถูกต้องเลยค่ะ ตรงนี้คือใจความสำคัญนะคะ ความเครียดเป็นตัวการให้แก่เร็วนะคะ ตรงส่วนนี้เป็นใจความสำคัญที่เกิดท้ายย่อหน้านะคะ ความเครียดทำให้ฮอร์โมน เพิ่มฮอร์โมนอะดรีนาลีนในเลือดทำให้หัวใจเต้นเร็ว หลอดเลือดบีบตัวกล้ามเนื้อเขม็งตึง ระบบย่อยอาหารผิดปกติ อันนี้คืออาการที่ที่เกิดจากความเครียดซึ่งเป็นการอธิบายที่เกี่ยวกับความเครียด สรุปย่อนะก็หน้านี้ก็คือความเครียดทำให้ตัวเป็นตัวการทำให้แก่เร็วนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของการอ่านบทร้อยกรองค่ะ ร้อยกรองหมายถึงคำประพันธ์ที่แต่งขึ้นโดยมีการสัมผัสให้คล้องจองกันนะคะ ร้อยกรองเราจะพบจากที่ไหนบ้าง จะพบจากคำคล้องจอง บทกล่อมเด็ก พบจากเพลงพื้นบ้าน พบจากบทกลอนต่างๆนะคะ เช่นกลอนสุภาพ กลอนสี่โครงสุภาพอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ ก่อนที่เราจะมาอ่านบทร้อยกรองกันนะคะครูติ๊กขอตกลงทำความตกลงกับนักเรียนก่อนนะคะว่าถ้านักเรียนพบหนึ่งขีด แปลว่าหยุดสั้นๆถ้านักเรียนพบสองขีดแปลว่าหยุดยาวๆนะคะหนึ่งขีดแปลว่าหยุดสั้นๆสองขีดแปลว่าหยุดยาวๆท่องพร้อมกันค่ะหนึ่งขีดแปลว่าหยุดสั้นๆสองขีดแปลว่าหยุดยาวๆนะคะโอเคเลยค่ะมาดูเลยนะคะ บทร้อยกรองเราจะพบจากไหนนะ มาดูตัวอย่างการอ่านคำคล้องจองนะคะ จะเห็นว่าสีแดงจะเป็นขีดสั้นๆแปลว่า ถูกต้องค่ะหยุดสั้นๆนะคะตามเลยนะคะขิงก็ราขาก็แรง โอเคค่ะเก่งมากค่ะ คนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อ ถูกต้องค่ะเก่งมากค่ะและมาดูอันสุดท้ายนะคะ ก็โอ้ยังไม่สุดท้ายนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างของ เพลงกล่อมเด็ก โยกเยกเอ่ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอหมาหางงอขี่คอโยกเยกอันนี้ฟังคุณติ๊กก่อนนะคะต่อไปนักเรียนอ่านตามค่ะโยกเยกเอ่ย น้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอ หมาหางงอขี่คอโยกเยกเอาพร้อมๆกันค่ะโยกเยกเอ่ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอหมาหางงอขี่คอโยกเยกถูกต้องค่ะเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างของเพลงกล่อมเด็กนะคะ เราจะอ่านพร้อมๆกันเพราะหนูรู้แล้วว่า หนึ่งขีดคือหยุดสั้นๆสองขีดคือหยุดยาวๆนะคะพร้อมกันเลยค่ะหนึ่งสองสามตุ๊กแกเอ่ยตัวลายพร้อยพร้อย งูเขียวตัวน้อยห้อยหัวลงมา เด็กคนไหนไม่หลับ ตุ๊กแกกินตับเสียเถิดเอาว่า ง่ายไหมคะอันนี้ คุณครูจะมีตัวอย่างให้นักเรียนขับร้องไปตามคลิปวิดีโอด้วยนะคะดีไหมคะเปลี่ยนบรรยากาศเบื่อครูติ๊กละนะคะต่อไปพบกับคลิปวิดีโอเลยนะคะร้องตามเลยค่ะเชิญค่ะ ค่ะเป็นอีกตัวอย่าง ของเพลงกล่อมเด็กนะคะบทจันเจ้านักเรียนคงจะได้ยินคุ้นเคยกันดีนะคะ จันเอ๋ยจันเจ้าขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดงผูกมือน้องข้าขอช้างขอม้าให้น้องข้าขี่ขอเก้าอี้ให้น้องข้านั่ง ขอเตียงตั่งให้น้องข้านอน ขอละครให้น้องข้าดู ขอยายชูเลี้ยงน้องข้าเถิดขอยายเกิดเลี้ยงตัวข้าเองค่ะอันนี้เป็นการอ่านแบบร้อยแก้วนะคะส่วนการอ่านขับร้องเป็นเพลงกล่อมเด็กขอให้นักเรียนฟังจากคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะเชิญฟังได้แล้วค่ะ
จันเจ้าเอ๋ยขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดงผูกมือน้องข้า ขอช้างขอมา ให้น้องข้าขี่ ขอเก้าอี้ ให้น้องข้านั่ง ขอเตียงตัง ให้น้องข้านอน ขอละคร ให้น้องข้าดู ขอยายชูเลี้ยงน้องข้าเถิดขอยายเกิดเลี้ยงตัวข้าเอง จัน เจ้าเอ๋ยขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดง ผูกมือน้องข้า ขอช้างขอมา ให้น้องข้าขี่ ขอเก้าอี้ ให้น้องข้านั่ง ขอเตียงตัง ให้น้องข้านอน ขอละคร ให้น้องข้าดู ขอยายชูเลี้ยงน้องข้าเธอขอยายเกิดเลี้ยงตัวข้าเอง
ค่ะต่อไปเป็นตัวอย่างการอ่านกลอนสุภาพซึ่งกลอนสุภาพเนี่ยเป็นกลอนที่ไพเราะนะคะอาจจะชื่อมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากลอนแปดนะคะซึ่งเป็นกลอนที่มีชื่อเสียงของกวีเอกของไทยคือท่านสุนทรภู่ครูกวีเอกของไทยนะคะซึ่งไพเราะจับใจนะคะตรงนี้ จะดูว่า มาเรียนรู้เกี่ยวกับกลอนสุภาพกันก่อนนะคะว่าหนึ่งบทของกลอนสุภาพจะแบ่งไปทั้งหมดสองบาทคือบาทเอกกับบาทโทนะคะโดยที่บาทเอกจะแบ่งเป็นสองวรรคค่ะวรรคแรกจะเป็นวรรคสดับวรรคที่สองจะเป็นวรรครับส่วนบาทโทจะเป็นวรรครองแล้วก็วรรคส่งนะคะถ้าเราจะอ่านให้ให้คล่องปากเราก็จะบอกว่าสดับรับรองส่ง นักเรียนพูดพร้อมกันค่ะสดับรับรองส่งสดับรับรองส่งเก่งมากค่ะ ทั้งหมดจะเรียกว่าหนึ่งบทนะคะพอบทต่อไปก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ในแต่ละวรรค ของกลอนสุภาพจะส่วนใหญ่แล้วจะมีแปดคำหรือว่าเก้าคำเพราะว่าชื่อก็บอกว่า ชื่ออีกอย่างหนึ่งคือกลอนแปดใช่ไหมคะแต่บางครั้งมันมันลงจังหวะไม่ได้อาจจะมีหกคำหรือว่าเจ็ดคำนะคะโดยเราจะมีข้อตกลงของการอ่าน ถ้ามีวรรคไหนมีหกคำเราจะอ่านเป็นสอง สอง สองถ้าวรรคไหนมีเจ็ดคำเราจะอ่านเป็นสอง สอง สามถ้าวรรคไหนมีแปดคำเราจะอ่านเป็นสาม สอง สามและถ้าวรรคไหนมีเก้าคำก็จะอ่านเป็นสาม สาม สาม สิบคำมีไหมเอ่ยนักเรียน ไม่มีนะคะมีแค่หก เจ็ด แปด เก้าคำนะคะโดยส่วนใหญ่ ตัวอย่างของกลอนสุภาพนะคะ อันนี้นักเรียนเคยได้ยินไหมลูกเนี่ย อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูมิรู้หายอ้าวมาพูดพร้อมกันค่ะอย่าลืมหนึ่งขีดแปลว่าหยุดสั้นๆสองขีดแปลว่าหยุดยาวๆนะคะหนึ่งสองสามอันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูมิรู้หาย แม้นเจ็บอื่นหมื่นแสนจะแคลนคลาย เจ็บจนตายเพราะหนิบให้เจ็บใจ อีกรอบนึงค่ะอันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูมิรู้หาย แม้นเจ็บอื่นหมื่นแสนจะแคลนคลายเจ็บจนตายเพราะเหน็บ ให้เจ็บใจเก่งมากค่ะ ลักษณะของกลอนสุภาพเราจะอ่านสองแบบถ้าเป็นแบบที่ครูติ๊กสอนเมื่อกี้คือการอ่านแบบร้อยแก้วแล้วจะมีการอ่านอีกแบบหนึ่งก็คือการอ่านแบบทำนองเสนาะ มีการเอื้อนจังหวะเข้าไปนะคะซึ่งวันนี้ครูติ๊กจะมีคลิปวิดีโอการอ่าน แบบทำนองเสนาะให้นักเรียนฝึกไปพร้อมๆกันค่ะเชิญค่ะ
อันอ้อยตาลหวานลิ้น แล้วสิ้นซากแต่ลมปากหวานหู ไม่รู้หาย แม้นเจ็บอื่นหมื่นแสน จะแคลนคลาย เจ็บจนตายเพราะเหน็บ ให้เจ็บใจ
ภาษาไทยเรานี้มีคุณค่าโปรดช่วยกันรักษาให้คงอยู่ทุกถ้อยคำภาษาล้วนน่าดูจงเชิดชูให้อยู่คู่คนไทย เป็นคนไทยภาษาถ้าไม่รัก จะประจักษ์คุณค่าได้ไฉนเขาดูถูกเหยียดหยามอยู่ร่ำไปเลวเถิดอนุรักษ์ไว้ให้ยืนยง บทกลอนนี้เป็นของนักเขียนผู้หนึ่งนะคะชื่อว่าจิราพรหอมกลิ่นได้ประพันธ์ไว้นะคะนักศึกษาคะจะเห็นได้ว่าการอ่านร้อยแก้วและการอ่านร้อยกรองเป็นทักษะที่สำคัญอีกทักษะหนึ่งในการเรียนรู้ภาษาไทยของเราโดยเฉพาะภาษาไทยของเรานั้นมีคุณค่ามีความงดงามทางภาษาและที่สำคัญเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยของเรา ซึ่งในปัจจุบันนี้ภาษาไทยของเรากำลังอยู่ในขั้นวิกฤตอีกช่วงหนึ่ง โดยเฉพาะวัยรุ่นเรามักจะได้ยินเสียงการใช้ภาษาที่ผิดเพี้ยนไปในภาษาของ Facebook ไลน์ Twitter ซึ่งเรามักจะพบว่าวัยรุ่นจะใช้ภาษาไทยที่ไม่ถูกต้องผิดเพี้ยนไป เมื่อนักเรียนนักศึกษาได้เรียนรู้กับครูแล้วในวันนี้ ครูก็หวังว่านักศึกษาจะตระหนักถึงคุณค่าและการอนุรักษ์ให้คงอยู่คู่คนไทยเราตลอดไปนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ครูติ๊กก็อยากจะฝากให้นักศึกษาได้ไปศึกษาเพิ่มเติมกันค่ะ เพื่อที่เราจะได้มีความรอบรู้ในวิชาของเรามากขึ้นนะคะ นักศึกษาสามารถที่จะทบทวนรายการได้ตามลิงก์ที่ปรากฏ ข้างล่างนี้นะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ เรียนรู้ให้ครบทั้งหมดทั้ง สิบแปด ตอน เพราะครูได้เตรียมแบบแบบทดสอบไว้ให้ ถ้านักศึกษาท่านใดได้คะแนนมากกว่า เจ็ดสิบ หรือว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป จะได้รับเกียรติบัตร และวันนี้ครูติ๊กก็จะขอจบการสอนเพียงแค่นี้ ไว้พบกันตอนที่ หก ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
เกร็ดภาษาพาสนุกวันนี้ เสนอ คำราชาศัพท์ คำราชาศัพท์คือ ศัพท์หลวง ศัพท์ราชการ และหมายรวมถึงคำสุภาพ ซึ่งนำมาใช้ให้ถูกต้องตามชั้น หรือฐานะของบุคคล บุคคลผู้ที่พูดต้องใช้คำราชาศัพท์ด้วย เรามีแบบทดสอบให้นักศึกษาลองทำกันจำนวนสองข้อ ข้อละ สิบ วินาที เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จแปรพระราชฐาน พระตำหนักภูพานราชนิเวศ คำที่ขีดเส้นใต้ หมายความว่าอย่างไร กอไก่ ไปพักผ่อน ขอไข่ ท่องเที่ยว คอควาย ย้ายไปชั่วคราว งองู เปลี่ยนภูมิลำเนา เฉลย ข้อกอไก่ แปรพระราชฐาน หมายถึงการไปพักผ่อนนั่นเอง ข้อที่สองค่ะ คำราชาศัพท์ในข้อใดที่ใช้กับบุคคลที่มีฐานะสูงสุด กอไก่ ประสูติ ขอไข่ ตรัส คอควาย สวรรคต งองู พอพระทัย เฉลย ข้อคอควายค่ะ สวรรคต เพราะต้องใช้กับพระมหากษัตริย์เท่านั้นนะคะ เก่งมากๆค่ะ เกร็ดภาษาพาสนุกขอปรบมือให้เลย สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ